สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแพทโพสต์ภาพคู่แดดดีแพททำแฟนๆแห่คอมเมนต์เรียกได้ว่ากำลังมาแรงสุดๆเลยทีเดียวสำหรับนักร้องหนุ่มแพท พาวเวอร์แพทหรือแดดดีแพทเพราะว่าแฟนๆชื่นชอบและตามสนับสนุนหนักมากและตามสนับสนุนหนักมากแถมยังเป็นที่รักของเพื่อนพี่น้องในวงการอีกด้วยเพราะไปที่ไหนใครๆก็ชื่นชมและพูดถึงล่าสุดแม่แพทณปภาก็ได้ออกมาโพสต์ภาพที่ได้ถ่ายร่วมกับแดดดีแพทพร้อมแคปชั่นว่าเล่าสิท่ามกลางแฟนๆที่แห่ทักเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าแม่แพทกับแดดดี้แพทหน้าตาเหมือนกันมากเลยซึ่งงานนี้ก็ทำให้แฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยว่าแดดดี้แพทหมามีแพทคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าดีต่อใจเรดคัสคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าหน้าเหมือนกันอย่างกับพ่อแม่ลูกเลยค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเนื้อคู่คุณแพทแน่เลยหน้าเหมือนเกินคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าตอนนี้คิวที่เก้าล้านแล้วนะแม่น่ารักค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเรดเรดมีความน่าคล้ายแดดดีแพทเลยครับคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าหน้าเหมือนกันเลย คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าทำไมหน้าเหมือนกันได้ขนาดนี้โดนทักว่าหน้าเหมือนแพท พาวเวอร์แพทอีกคนแล้วล่ะค่ะเชื่อว่าหลังจากนี้คงไม่ได้มีแต่ทีมแพทแอปแล้วสงสัยต้องมีทีมแพทแพทอย่างแน่นอนเพราะว่าแดดดีแพทกำลังถูกจับจิ้นจับคู่เคมีดูเข้ากับใครก็ถูกจับจิ้นจับเชียร์กันหมดเอาเป็นว่าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรก็คงต้องรอดูต่อไปนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ